สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนุชมหาชัยเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นคลิปการแกะกล่องพัสดุเช่นเคยนะคะ วันนี้มีแค่ 1 2 3 4 5 5 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ยังมีที่ยังมาไม่ถึงอีก น่าจะ2ชิ้นมั้งนะคะ มา ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกนุชขอเป็นกล่องนี้แล้วกันนะคะ อันนี้คือสั่งของไปแล้วได้มาไม่ครบนะคะ แล้วก็พี่เขาส่งมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการแกะกล่องนี้กัน รอบแรกเขาส่งมา1อันนะคะ มันขาดอีก11อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11อันครบนะคะอ่ะถ้าใครงงมันคืออะไรนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวช่วยม้วนผมนะคะ ใครที่ไดร์ม้วนไม่เป็นไดร์ฟาร่าไม่เป็นนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยได้นะคะ ถ้าตั้งมันจะเป็นม้วนเข้า ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นม้วนออกแล้วแต่ฝั่งนะคะ นั่นแหละ มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะคะว่าลมมันดูดไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ย ใช้ง่ายนะคะ ใครที่ไดร์ผมไม่เก่งนะคะ สามารถใช้ได้ นุชเคยทำคลิปการใช้งานตัวนี้ไปแล้วนะคะลอนแน่นนะคะ แล้วก็อยู่ทรงด้วยนะคะสำหรับผมบอกก่อนนะคะว่าสำหรับผมเส้นเล็กเส้นกลางนะคะ ผมเส้นใหญ่แข็งแรงผมหยิกไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ไปใช้ม้วนไฟฟ้าเอานะคะสำหรับคนที่ผมตรงฟูเท่านั้นนะคะ ใครที่ผมหยิกหย่อยๆนะคะ แล้วต้องการไดร์ม้วนตัวนี้เอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็ใครที่ดัดผมมาสามารถใช้ได้นะคะ แต่จำไว้ว่าเหมาะกับผมเส้นเล็ก แล้วก็ผมเส้นขนาดกลางเท่านั้น ผมเส้นใหญ่เส้นหนาๆ แล้วก็ผมที่ตรงทื่อๆนะคะ ตรงแบบยืดมาเอาไม่อยู่นะคะ ไปม้วนไฟฟ้าเอานะคะ ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ก็ทั้งหมดครบนะคะ 12 อันครบแล้วนะคะ โอเค ตามนั้นรู้เรื่องนะจ๊ะ กล่องแรกผ่านไป กล่องนี้นะคะจะเป็นอาหารสุนัขนะคะ อาหารน้องหมานั่นเองนะคะ เต้ นี่ของเต้ลูกเร็วๆนี่ของเต้ คืออะไรเนี่ยเต้ นี่อะไร เต้นี่ ของเต้นี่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 ไมโลนี่ของหนู ไหนดูนี่คืออะไรเร็วๆๆไหนนี่คืออะไร รอบนี้นะคะ จะสั่งเป็นอาหารหมาโตนะคะสำหรับหมาที่บ้านนะคะ วันนี้พี่สาวสั่งเป็นของ Smart Heart นะคะ นั่นเอง เดี๋ยว จะ ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะนับก่อนแล้วกัน 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ Smart Heart นะคะ ทั้งหมด 9 ซองนะคะ มีหลายรสชาตินะคะสำหรับหมาโตนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือทาโร่ของน้องหมานั่นเองนะคะ ก็คือรสชาติจืดๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ของเพดดีกรีนะคะ สติ๊ก นี่สำหรับหมาใหญ่นะคะ 270 กรัมนะคะ ทั้งหมด 4 แพ็ค นะคะ นี่ให้หมาแทะเล่น หมาแข็งแรงฟันแข็งแรงนะคะ เป็นการทำความสะอาดฟันหมาด้วยนะคะ อันนี้ 4 ถุงด้วยกันนะคะ น่าจะมีทั้งหมด 7 แท่งนะคะ สำหรับน้องหมา 25-50 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ 1 แล้วก็อันนี้คือจะมีหลายรสชาตินะคะ เนี่ย อันนี้ 9 นะคะ นุชเคยทำคลิปแต่อาหารน้องหมาถุงเล็กมั้ง เอ้ยน้องหมาพันเล็ก น้องหมาลูกหมาลูกหมาอาหารหมาลูกหมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นอาหารสำหรับน้องหมาโตนะคะ ของ Smart Heart นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยว ถ้ามีตะกร้าเดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะคะ อ้าว กล่องที่2ไปแล้วนะคะ เรามาดูกล่องที่3กันฟอ ของเต้หมดแล้ว ไม่มีแล้วของเต้อะ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องกำจัดขุยเสื้อผ้านั่นเองนะคะ นุชดูมาหลายแบรนด์มากนะคะ มาหลายรุ่นมาก เรามาดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในกล่องก็คือจะมีคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็จะมีแปรงเล็กๆอันหนึ่งนะคะ มันไกลไปใช่ไหม มาใกล้ๆมาใกล้ๆมา แล้วก็สายชาร์จ USB นะคะ สายชาร์จ USB นั่นเอง มาใกล้อีก นี่นะคะ อันนี้จะเป็น มีชื่อแบรนด์ด้วยนะคะ มันจะเป็น ถ้าราคาถูกกว่านี้มันจะไม่มีตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีตรงนี้ เดี๋ยวงั้นนุชหาเจอแล้ว มันจะมีตะกร้า2อย่างเลย มีทั้งแบบมี โลโก้ตรงนี้กับไม่มีนะคะ แล้วก็อันนี้คือที่ชาร์จนะคะ มันจะเป็นตัดขุย โอ้ แรงอยู่นะคะ แรงอยู่ โอเค ชาร์จได้ แล้วก็มันจะมี เลขนะคะ ตรงนี้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะคะ ไม่แนะนำซนนะคะ อย่าเอามือไปยงไปแหย่นะคะ ห้ามเอาอะไรไปแหย่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ระวังไปกดนะคะถอดแล้วคืออย่าไปกดนะคะ อันตรายนิดนึงนะคะ ระวังมือจะไปโดนถ้าเราเปิดฝาขึ้นมานะคะ อย่าไปกดเพราะว่ามันเป็นใบมีดนะคะ อันตรายนิดนึงนะคะ ต้องระวัง ที่จริงอ่ะ ถ้า อุ้ย เห็นไหมนุชยังเผลอเลย คือที่จริงอ่ะ ถ้าหาปุ่มแบบสวิตช์ขึ้นลงได้ก็จะดีนะคะ มันจะเป็นการ save อย่างหนึ่งนะคะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแค่ปุ่มกดเฉยๆนะคะ ถ้าเผลอเราไปเปิดฝาปุ๊บ แล้วมือเราไปโดนนะคะ อันตรายเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มันเป็นใบมีดนะคะ นั่นแหละต้องระวังนิดนึงนะคะ safe นิดนึงนะเพื่อน แต่ก็คือมันจะมีแบบรุ่นถูกๆก็มีนะ อันนั้นน่ะ safe อยู่ อันนั้นน่ะ safe อยู่เพราะว่ามันจะไม่ได้เปิดทางฝาหน้า มันจะเปิดทางฝาหลังมั้ง หรือเปิดตรงเนี้ยนุชจำไม่ได้ละ มันแล้วแต่ละยี่ห้อนะ แต่ถ้าถามว่า safe ไหม ไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะ แต่นุชชอบรูปทรงมัน คือมันสวยดี อ่ะ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ ฝ่ามือหนึ่ง คือรูปร่างมันสวยดี เราชอบตรงนี้แหละ แต่ถามว่าความปลอดภัยอะนะ นุชว่าไม่ได้นะคะ อันตรายนิดนึง ผู้ใหญ่ใช้หรือเด็กใช้ก็ควรที่จะระวังนะคะ ในการเปิดฝาของมันนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ อย่าเผลอเอามือไปกดโดนเด็ดขาดในขณะที่เราเปิดฝาออกมาเทขุยผ้านั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้กับเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ผ้าปูที่นอนผ้านวมนั่นเองนะคะ ผ้าอะไรทุกอย่างเลยที่มันเป็นขุยอ่ะ ใช้ไปเถอะก็แค่อย่างเงี้ย เดี๋ยวขุยผ้ามันก็จะเข้าไปในรูแล้วมันก็จะตัดตัดตัดอะไรของมันเองนะคะ อันนี้แหละนุชเอามาใช้กับผ้านวม เดี๋ยววันไหนนุชจะทำคลิปให้ดูนะคะ ผ้าปูที่นอนนุชอ่ะ มันจะมีอยู่อันนึงที่มันเป็นขุย เพราะว่านุชดันไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม คือเขาบอกว่ามันไม่ควรใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม มันแค่ใส่น้ำยาซักผ้าเฉยๆ น้ำยาซักผ้าแบบน้ำเฉยๆ แล้วเราก็เผอิญนะคะ ไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม น่าจะเป็นเพราะอย่างนั้น เพราะว่าอีกรุ่นนึงอ่ะ นุชซักโดยที่ไม่เคยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลย คือมันไม่เป็นขุยเว้ย มันไม่เป็น แต่ไอ้รุ่นที่เราซื้อก่อนหน้านั้น แล้วเราเคยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ คือมันเป็นเว้ย แต่เราก็ไม่เข้าใจว่า หรือเพราะเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือว่าเพราะผ้าปูที่นอนรุ่นนั้นน่ะ มันเป็นไม่ใช่เกรดพรีเมียม นั่นแหละ คือก็ยังงงๆอยู่ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะเราเพราะร้านบอกว่าไม่ให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่เราเผลอใส่ไปนั่นเองนะคะ เราคือต้องการความหอมไง เราก็เลยหาตัวนี้มาใช้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ กับการใช้งานตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ กาแล็กซี่นิดนึงนะคะ วิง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 นะคะ น่าจะเป็นของแท้อยู่ น่าจะเป็นของแท้อยู่นะคะ เพราะว่า มีโลโก้หมดเลยนะคะ นุชหามา ค่อนข้างที่จะนาน ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ200กว่านะคะ หรือ300ประมาณนี้นะคะ ราคาแต่ร้านนุชดูมาแล้ว ไม่เท่ากันเลย200กว่า300กว่า แต่ที่นุชหาได้อะ ตอนนั้นมันได้โปรโมชั่นด้วยนุชได้ราคาอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะคะ รุ่นนี้ ถือว่าใหญ่หน่อยประมาณมือ นะคะ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ นี่ฝ่ามือหนึ่งนะคะ และเหมือนที่นุชบอกนะคะ อย่าลืมว่าควรระวังให้ดีเวลาเปิดฝานะคะ มา กล่องที่3ผ่านไปแล้วนะคะ กล่องที่4อ๋อนี่เขาจะมี2สีนะคะ มีสีขาวขาวหรือครีมเนี่ยแหละ แล้วก็ สีเทา เทาเนาะเออใช่เทาหรือดำนี่แหละนี่แหละ เก็บก่อน คืออันเนี้ยนุชหาได้อะมันจะมีทั้งแบบมีโลโก้แล้วไม่มีโลโก้ ถ้าไม่มีโลโก้อะน่าจะอยู่ที่อันละ100กว่าบาท แต่ถ้ามีโลโก้ก็จะอยู่ที่200ถึง300กว่าบาทประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงรีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็นั่นแหละ พูดแล้วก็ กลัวโดนมีดบาดเหมือนกันนะจะบอกให้ เป็นคนขี้กลัวเลือดอยู่ด้วย มา กล่องต่อไปนะคะ กล่องที่4นะคะ กล่องที่4นะคะ อันนี้คือสั่งจากร้านค้าเจ้าของแบรนด์โดยตรงเลยนะคะ ถ้าสั่งจากเจ้าของแบรนด์โดยตรงเราก็จะได้มีใบนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบอกว่าตึ๊ดๆๆของเขามีเพจไหนบ้างนะคะ นี่ กระปุกแรกนุชใช้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยสั่งกระปุกที่2มาครีมแตงกวาค่อนข้างที่จะขายดีนะคะ ขนาด10กรัม นี่ นะคะ ขนาด10กรัม นะคะ คือตอนหลังอะ นุชอะสิวขึ้นที่คางนะคะ คือหน้ามันไม่ขึ้นแล้วเว้ยแต่มันมาขึ้นที่คางที่คอประมาณเนี้ย ก็เลยหาครีมมาใช้เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวหมดชุดนี้แล้วจะสั่งเป็นครีมของคุณหมอและเซตหนึ่งอะ3ตัวมันจะอยู่ที่ 1,100 กว่าบาทนะคะมันจะมีทั้งโฟมล้างหน้า แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะแล้วก็เป็นตัวครีม3ตัวด้วยกัน 1,000 กว่าบาทก็เดี๋ยวจะลองตัวนั้นมาใช้นะคะ ตอนนี้มีปัญหาสิวขึ้นที่คางที่คอเดียวเลยค่ะที่อื่นไม่ขึ้นค่ะหน้าไม่ขึ้นค่ะ มา กล่องสุดท้ายนะคะ กล่องสุดท้ายบอกเลยว่า เอามาใช้ช่วงนี้เพราะว่ามีปัญหาปวด อะไรยังไม่บอก ดูของกันก่อนละกัน นี่นะคะ น่าจะคุ้นๆกันอยู่มั้งอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวทีนึงมันเป็นเครื่องนวดคอนั่นเองนะคะ ฟิว ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ มันก็จะมีตัวชาร์จนะคะหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จ USB มาให้นะคะเสียบชาร์จนะคะ แล้วก็ ปุ่มเปิดปิดนะคะ อันนี้1หัว2หัว3หัว4หัว5หัว6หัว6หัวนะคะ แล้วก็สามารถถอดซักได้นะคะ นี่ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถถอดซักได้นะคะ อุ้ยมาเปิดดิ มันชาร์จไปปะ น่าจะไม่ได้ชาร์จเลย เดี๋ยวหนูต้องเอาไปชาร์จก่อนนะคะแล้วจะได้รู้ว่า มันติดไม่ติดนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ เรากดแล้วมันไม่ติดเลยนะคะ น่าจะไม่ได้ชาร์จมาให้มั้งน่าจะลองแล้วก็ไม่ได้ชาร์จมาให้ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้อันเนี้ยจะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เขาจะอยู่ประมาณนี้ นี่เขาจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็นวด นะคะประมาณนี้ แล้วก็อันเนี้ยใส่ที่แขนนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเราจะกด อันไหนตรงไหนอะประมาณนี้ สามารถนอนได้นะคะนอนได้ ประมาณเนี้ย แล้วก็นี่มันมีสายรัดมาให้ มีสายรัดมาให้ด้วย ประมาณนี้ แต่อันเนี้ยสายรัดต้องรัดไปข้างหลังนะไม่ใช่รัดมาข้างหน้านะคะ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวนี้ต้องลองไปชาร์จดู หมดและของที่ F มาวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไง ก็จะเก็บพัสดุแล้วนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าฉันจะมาแกะพัสดุอะไรให้คุณดูอีกนะคะ วันนี้ก็คือมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวตัวไหนมีตะกร้า เดี๋ยวจะติดตะกร้าไว้ให้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะทำคลิปการใช้งานให้ด้วยทำคลิปตอนใช้งานให้ด้วยว่าเป็นยังไง เพราะว่านุชรู้สึกว่า ด้านเนี้ยมันตึงนะคะ มันเจ็บมันเริ่มปวดเหมือนเส้นมันยึดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยหามานะคะ แล้วก็ปวดคอนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยหาตัวช่วยมาคือนุชมองว่าพ่อนุชก็สามารถใช้ได้เพราะว่าพ่อเขาคือปวดคอเหมือนกัน มันจะเป็นเพราะว่าบางทีอะเราก้มเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมอยู่ท่าเดียวอะแล้วส่วนมากคนเราอะเวลาวันหยุดอะหรือเวลาว่างอะจะเล่นแต่โทรศัพท์ แล้วก็ก้มอยู่เงี้ย คอก้มไม่ได้หน้าตั้งตรงขนาดนี้ในการเล่นมือถือนะคะ จะก้มมองมือถือแล้วคราวเนี้ยมันก็จะปวดท้ายทอยนะคะ ปวดตรงคออะไรเงี้ย ก็เลยหาตัวนี้มาช่วยนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงพบกับนุชคลิปหน้านะคะ ว่านุชจะมาแกะพัสดุอะไรให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เมื่อเช้านะคะก็รีดผ้าไปแล้วนะคะ ซักผ้าไปแล้ว แต่อ้ออาบน้ำหมาไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้สระเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะสระผม แต่คงไม่สระแล้วเดี๋ยวไว้สระกลางคืน ไม่กลางคืนก็พรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่ง เน่า เน่า โอเคกันก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะเพื่อนๆ